สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนทั้ง FC เก่าทั้ง FC ใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับสี่สาวดาวยั่วของทีมงาน costume ของแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง ปกติมีหลายกว่านี้เด้ทีมงาน แต่มือนี้ งานเร่งงานด่วนงานไฟไหม้อีกแล้วอีกรอบหนึ่ง หลังจากไปลักเก็บมะเขือกลับมา <laughs> บ่ได้ลักดอกค่ะพี่น้องขอเพิ่นอยู่
เจ็บ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับอันคุณแม่น้องนาริตา ให้คำสั่งมาว่าแนวใดเบิ่งเด้อสิสัมผัสของนนเด้อให้คำสั่งมาว่าแนวใด แบบด่วนอีหลีค่ะด่วนจริงๆนะคะพี่
ด่วนจริง
ต้องอบไปด้วยนะ
น้อง เบิ่งเด้อ
ๆสั่งเมื่อคืนนี่แหละ สั่ง
เพิ่นว่าแนวใด
ไปเนาะเขาก็ไปนั่งถามกัน แต่ว่า
เออบอยแห้ง
มีงานด่วนมันแบบด่วนแบบ ด่วนอีหลี
เออ
อัน ไอ้ได้เพลงมาเพลงหนึ่งแล้วก็ให้คิดโจทย์ว่าจะได้จังสิบ่ซ้ำเก่าจังสินะให้มันแบบเซอร์ไพรส์จังสินะ
เออ เออ
บาดนี้ ก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่ไปแล้วเปื้อบเปื้อบเปื้อบ บาดเนียน ก็คุยกันไปคุยกันมา อุ้ยคันสิล่ำแต่สองคนมันก็สิบ่เลิศเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยมีเซอร์ไพรส์ costume คอสเอยมาอีก บัดนี้ สู้อันคอสเซอร์ไพรส์ costume แล้วบ่แล้วเซอร์ไพรส์เรื่องสูทเดี๋ยวนี้เขามาเอาสูทพี่น้องถ้าไปเบิ่งห้องสูทรถหมดสิพากันไปเอาสูทบัดนี้
น้องนนท์สิได้แต่งเป็นผู้หญิงบ่
โอ้ยแม่เซอร์ไพรส์
เอ็มก็สิแต่งเป็นผู้หญิงบ่
แมนค่ะ
กับแปลว่ามาดามจุดกับเย็นคุณแม่ซิริเนี่ยแต่งเป็นผู้ชาย
แม่
นะคะพี่น้องกระหาเบิ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปเอาชุดนะคะ เดี๋ยว
เซอร์ไพรส์
สำหรับชุดเซอร์ไพรส์การแสดงพิเศษของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
หาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ก็เลยได้โทรหาแม่แล้วว่าแม่มื้อนี้อันเขามารับงานอันด่วนเซอร์ไพรส์อันพยาบาลเซอร์ไพรส์เรื่องโซ่ก็เลยได้เขามาหาแม่อยู่อั่นหม่องเอาสูท
เขาสิบ่ได้ซ้อมบ่บัดนี้
ก็ได้สอบแล้วเนาะ
ก็ต้องซ้อมตอนนี้เลยค่ะซ้อมสดๆเลย
เซอร์ไพรส์แบบเลิศ
หนึ่งวันทำการ
ๆแฮ่
หนึ่งวันทำการ
ทีมงาน costume หนึ่งวันทำการ
เอ๊ะ งง
ไม่มีที่ไหนรับ
<laughs> บ่มีที่ใดลาบ
ไม่มีที่ไหนรับทำแบบนี้
นะคะ
แต่เราทำได้ค่ะ
บริษัทเขารับเอง
แต่ก็ขอบคุณเนาะที่ให้โอกาสพวกเราเนาะ
ใช่จริงๆขอบคุณจริงๆ
เออ
ถ้าไม่มี บอสสองคนนี้ก็คือเราไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะแม่จริงๆมันเป็นน้ำโลกอันนี้ลาเขากับบริมีงานมีการแบบเนี้ยพอดี
จังรถอี
โอ้
ดีตรงที่แบบ เปิดโอกาสให้อัน costume ได้เฮ็ดงานแบบเลิศๆเต็มที่ รอชมทุกคนรอชม ว่าเราจะไม่ทำให้ผิดหวังเนอะจริงๆ
ค่ะ เดี๋ยวรอชมว่า
รอชมเด้อ
การแสดงพิเศษระหว่างคุณพ่อคุณแม่นะคะจะเป็นยังไงคุณแม่แพรวพราวกับคุณพ่อบิ๊กนะคะ จะใส่ชุดออกมาแบบไหนนะคะ จะสวยงามยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะถึงที่ไปเอาชุดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้แม่ครูของเรานะคะ ได้งานเลยงานด่วนแล้วก็น้องสาวนะคะ
มานั่ง
กำลังกินข้าวค่ะ พอดีเก็บบักเขือมาให้จากกันบ้านแพ้ว
คือดีแท้
เราบอกว่าให้เก็บเอาเลยแล้วว่ะ
กินข้าวเพิ่งกินเสร็จ
นะคะ
วันนี้ลูกๆมาเซอร์ไพรส์
เสื้อไผ่ยิงเสื้อไผ่หลายกว่าหมู่กับทางคุณแม่
ทั้งไหน
แพ้วกับบิ๊กคุณ
เฮ็ดหยัง
โอ้
มันเสียจังไหนเฮ็ดหยัง
หนึ่งวันทำการมันจะทันไหมเนี่ย อ่ะน้องนนท์คิดว่าจะทันเนาะทันไหมแม่คิดว่าจะทันไหมเพราะว่าเราทำได้อยู่แล้วเนาะ
สั่งงานด่วนครับ
สั่งงานด่วน
สั่งงานด่วน
สี่สาวดาวยั่ว costume
มีโซ่หนึ่งค่ะแม่แต่เขายังบอกว่าได้
ยังบอกว่าได้เพราะว่า
มีโซ่หนึ่งแบบแข่งคิดแบบว่าเขาสิมาใส่สุดแบบคือเก่าคือเก่าจังสี่คนก็เห็นหลายแล้วเพิ่นก็เลยแบบปรึกษาหนูว่าจะให้เป็นแบบออกเก่าๆแบบพื้นบ้านไปสิตอนเนี้ยหนูก็เลยว่าโอ้พอดีแหละฉันนู่นจะไปหาแม่ไก่ก็เลยจังซี่
ก็เลยสิเขามาหาแม่
อืม
เลยสิมา
มาเอาชุดกับแม่ด้วยครับ
เอ้าพิงสวัสดีค่ะสวัสดีลูกมามานั่งมานั่งเสิร์ฟน้ำหน่อยพี่นนท์
เดี๋ยวพากันเก็บอัน
มะเขือมา
มะเขือให้แม่เอาไปแบ่งๆเอาไป
ไปซุปมะเขือบอก
สิกินกับปนแม่มาแรง
จ้า
สิกินกับปน
บิ๊กเซอร์ไพรส์บอกคะ
แม่
งาน big surprise
งานเซอร์ไพรส์นะฮะจะทำได้ไหมเพื่อนว่า costume มัน
มีอย่างเห็นบ่ได้
เซอร์ไพรส์ costume มันจะเฮ็ดได้
แต่มือน่ะหนูสอบมือเดียวหนูยังไหนเนาะแม่เนาะใครได้ล่ำทั้งหลังหมู มะเขือนะคะ เอามาฝากแม่ไก่ด้วย
ขอเฟซพี่นนท์หน่อยเพิ่นก็หัดล่ำอยู่เบิดคืนก่อน
หัดล่ำเบิดขึ้นคือกันนะบิ๊กกับแพรว
โอ้บอก
อืม เพราะว่ามันเป็นงานมันเกิดเพิ่นนำบางสิเพิ่นก็อยากเฮ็ดออกมาแบบว่า
จันทร์มาอื่น
แม่นค่ะ
จันทร์มาอื่น
นะคะ เดี๋ยวโอเคไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปหาเตรียมสูตรไว้ให้ทาเบิ่งนะคะ ว่ามันสิสวยซ้ำใดนะคะ
นะคะ
แม่ครูของเรานะคะ แล้วก็น้องสาวสุดสวยนะคะงามอีหลี กินจังใดก็อ้วน
เจ็ดม่วงม่วง
เอาท่องบ่เพราะว่าเขาใส่เสียง เอาท่อง
รอชุด
ถ่ายคลิป
เพราะว่าท่องที่ใส่นี่
สีงามบ่เนาะ จะต้องปังบ่ ปังโปริเย่บ่
สีน้ำนักร้องไอ้นี่
เปิดว่าสี
โอ้ยยังดอกที่ข้างหลังเรา นักร้องข้างหน้า
ได้ปะ ได้ปะ
ใส่ ใส่แขน ใส่สัน ใส่เข่า ใส่
ใส่เข่านี่ สีเหลือง สิบ่ขาดพยาบาลกับแพรวพราวบ่
ใส่ลายดอก
ลายดอก เออ ลายดอกก็สวยด้วยนุ่น ลายดอกก็สวย
แม่คิงใส่บ่ได้ มันติดว่าแต่ไม่รู้ว่า
อ๋อ แม่คิงเราอ้วน
บ่ขยาย
เหลืองนี่บอกเลย ก็จะใส่สบาย
นะครับ สีใส่อย่างแขนสั้น
เบิ่งกล้ามแล้วเนี่ย เสียแล้วใส่ยังไง แกงแล้วหนึ่ง นะคะพี่น้อง โอ้ย
ถ้าบ่แบบบ้านๆ นี่จะเสือ
แม่ค่ะ เสือเป็นหมอกหมอกหมอก
เสือ เออ มีความเป็นบ้าน
นี่ไง อันนี้มันจะมี
อันนี้มันสิบ้าว
มันสิเหลี่ยมเกินไปถึงละสีเนาะ
ยังไงเขาก็กิน
ได้นอน
โอ้ย แบบแม่ก็สนับสนุนน้อย แบบเห็นอยากเห็นลูกแบบว่า ให้ลูกเฮ็ดแบบนี้เนาะ เออ เขามาหาเราก็ เราก็ดีใจ รอชมด้วยทุกคน ฝากติดตาม
นะคะ
ว่ามันจะเป็นโชว์ยังไง ผลงานเราจะเป็นยังไง
ทีมงานเฮานะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวให้พี่น้องรอชมเลยนะคะ พอดี โอเค ทุกอย่างลงตัวหมดแล้วนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนล แล้วก็ทีมงานของจูนชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ทีมคอสตูมของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แล้วก็แม่น้องของนาริตะแพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ รักพวกเราน้อยๆ แต่รักนานๆ ไปแล้วนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ